หากคุณเป็นเจ้าของธุรกิจที่กำลังมองหาธุรกิจแนวใหม่นะคะ ที่เป็นไอเดียในการธุรกิจที่มาแรงในปัจจุบันนี้นะคะ เคก็อยากจะแนะนำธุรกิจหนึ่งนั่นก็คือธุรกิจการเช่านั่นเองค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยได้ไอเดียมาจากการเช่าสินสอดนะคะ หรือว่าเช่าอุปกรณ์แบรนด์เนมต่างๆ มากมายนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วที่เห็นอยู่ด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นเครื่องเพชรแบรนด์ PetchPanTra ที่เรามีถ่ายแบบกับนิตยสารนะคะ ดารานางแบบเยอะแยะมากมาย เคก็เลยได้มีการเปิดธุรกิจหนึ่งซึ่งเป็นธุรกิจการเช่าค่ะเดี๋ยวจะมาอธิบายไอเดียให้ฟังนะคะ ว่าธุรกิจนี้จะตอบโจทย์สำหรับธุรกิจแนวใหม่ยังไงค่ะ เพราะการแต่งงานนะคะมีเพียงแค่ครั้งเดียวและวันเดียวในชีวิตไม่ใช่กิจกรรมที่ทำบ่อยๆเหมือนเราไปเที่ยวทะเลนะคะ ดังนั้นธุรกิจนี้จึงทำขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์คนที่มีงานแต่งงานหลากหลายพิธีบางคนมีงานเช้างานเย็น มีงานที่กรุงเทพงานที่ต่างจังหวัด การลงทุนกับแหวนเพชรแท้เนี่ยลงทุนเพียงแค่ครั้งเดียวก็จริงค่ะ แต่การใส่เครื่องเพชรนะคะกับชุดเจ้าสาวนะก็ควรจะมีความแตกต่างหรูหราแล้วก็หลากหลายไปในแต่ละชุดค่ะ ดังนั้นเราก็เลยทำมาตอบโจทย์เจ้าสาว นอกเหนือจากนั้นเรายังตอบโจทย์ให้กับญาติเจ้าสาวแล้วก็เพื่อนเจ้าสาวอีกด้วยค่ะ บางทีญาติๆก็จำเป็นที่จะต้องออกงานเพื่อประชันความงามในวันสำคัญของลูกหลานใช่ไหมคะแม้กระทั่งเพื่อนเจ้าสาวก็เช่นเดียวกันค่ะ ราคาเช่าของเราก็เริ่มต้นเพียงแค่ชุดละ 1-3 พันบาท ไม่จำเป็นต้องลงทุนเยอะ เอาเครื่องเพชรที่ใส่เพียงแค่ครั้งเดียวเก็บเงินเอาไว้ไปสร้างอนาคตในส่วนอื่นได้อีกค่ะ เพชรพันตราของเราก็เลยทำขึ้นมาตอบโจทย์เจ้าสาวฉลาดเลือกค่ะ ดังนั้นงานมงคลที่กำลังจะมาถึง เราก็ขอเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คุณโดดเด่นหนึ่งเดียวสมกับวันที่พิเศษของคุณค่ะ ชุดเครื่องเพชรก็มีอยู่ด้านหลังที่ได้ดูได้เลยนะคะ เรามีให้เลือกหลากหลายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นงานพลอยนะคะ งานเพชรเพราะว่าเพชรนะคะ เหมาะสมที่สุดและก็เป็นหนึ่งเดียวที่สุดสำหรับเจ้าสาวทุกคนค่ะ